คืออยู่หรอก
ผมไม่กินไม่กินจูตับ ไม่กินลาบอยู่หน้าพี่น้อง ปาด ผัก
ผักโคตรพอยแม่
เจียวขมจู ลาบพร้อมจูพร้อม
สุดยอด
ประมาณลาบ ดึก
พ่อจ๋าว่าในนอนในบ้านในพ่อจ๋านอนหน้า
น่ะวางสั่น
ที่ว่าแย่งตู ลักไปในบ้านบ่ บ่ได้เด้อบ่ให้เด้อครับ
จัดการ
ถึงนอนก็มานอนหน้า
เนี่ยคิดนั่ง
ๆอืม เสีย อืมนี่พริกกัด กรอบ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 
แช่ตู้เย็นไว้เออแช่นั่นไว้หลายมื้อ
เนี่ยสุดๆขาใหม่ๆเจียวขม
เออ แม่งขมอำลำแซ่บดี ล้างแล้วหั่นใส่อันแก้วอีกบ่ ใส่อีกเนาะ
พักอันใส่ไปล้างเนี่ยก็มี
มาแต่เฮียนเฮาแม่นบ่
แม่น
บรรยากาศ ตอนกลางค่ำอืม ไปไฟขอบเด้อ บ่ธรรมดา
กินเขาแล้วเราบอกว่าพี่จอย
บรรยากาศตอนแรงๆพี่น้อง เงียบสงบดี
อืม
พวกท่านไปขอไฟอยู่ครับผม เดี๋ยวบานแล้วจึงจะไปขอไฟอีก เดินไฟเดินหยังก่อน เงียบสงบดีพี่น้อง มากินข้าวหน้ามื้อนี้ แค่ว่าอยู่บ้านแค่ว่าบ่กินข้าวแลงพร้อม เป็นนวลกำลังลาบอยู่
เบียนน้ำเราสวยผมได้เบียน
ปวดขาดิ
เราเศร้าแค่เพียพี่น้อง
ผู้ใดไม่ยาดีฝากมาให้เนี่ย
นั่งใส่ผ้าเนี่ย เปิดเด้อมันเป็นอยู่นี่
ไปหมดสมองละ
เอาหัวเข่า
ยอด
พิมพ์กินดิบด้วยเหรอ
พูดเมนูเขา
นี่ยัง
อาหารกระป๋อง
อ๋อปลากระป๋อง ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซ่าบ่พิมพ์
อาหารกระป๋อง
อืม
เฮ้ยชุดงามเถอะวะ
ใครซื้อให้
แม่แพ้เพิ่นซื้อให้ สองคนละชุด
ปลากระป๋องปลากระป๋องโล
เอื้อยใส่บ่ได้
ใหญ่ใส่บ่ได้บาดนี้เลยให้
ซา
เอื้อยสั่งตัว
เพิ่
ปลากระป๋องปลา
น้อย
นเบิด
กระป๋องโลซาไปให้ไปไหนซื้อปลากระป๋อง
อืม
งั้นน้ำพอจ๋าบ่มื้อนี้
บอกว่าพ่อจ๋าจะเขาเมียนอนบ้าน
มาคุ้มเอาพ่อใหญ่ของเมีย
อืม
ผู้ใดล่ะว่า
จ้างไปกับบ่เมีย
พ่อจ๋าบา
แม่นอยู่บ่
โอ้ยบ่แม่ก็ต้องแม่สิ
ใส่เพีย อือหือขมลำลำเนี่ย
เพียมัน
ไม่อยากกินแล้วอ่ะ
แม่น
ขี้อ่อน
ยามนั้นเขาก็ไว้ใส่ลาบ
อืม
ลวก
อีกอันนึงอยู่ใส่แม่ใส่หรอบ่
ลวกไหนพี่แม่
ใส่ต้นหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลวกให้
ได้แล้ว จับอีนี่ลวกให้
น้ำปลา
เออจิ้มหมึกปลาก็จิ้ม
เฮ็ดหยังพิมพ์
ลวก
ลวก
จิ้มน้ำปลา
อ๋อใส่น้ำปลาเฮ็ดแจ่วเองเลยบ่
อืม
จิ้มน้ำปลา
เอาเอาจานเอาจานไม่แม่นั่นจานเออจานนะเออ
ต้มเป็ดก็มีเด้อ
ต้มเป็ดพ่อเนี่ยอุ่น แต่ว่าอยู่เตาไฟห่อนเบิดมือละ
เอากาแฟไปใส่
กับไฟ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม ผัก ยอดผักไส้แล้วก็ใบประกอบงาม
กับอีเสียไปเลยสื่อทำไมเลย เอาไปด้วยผม
นี่เด้อบี ลวกให้ก้น
ลวดให้นี่นี่เอ้ยบ่แม่นนี่นี่
นี่ บอกพี่
โอ้พิมพ์ บ่อยู่กับน้องเว้ย
เอาอันนั้นมาคนของลงให้แม่ไหมที่เขาคั่ว
ขี้ดื้อคัก ขี้ดื้อคักขี้ดื้อคัก ขี้ดื้อคัก มามามึงเป็นวันลาบครับผม
ยุงกัด
แต่ทอพัดลมที่ล่ะ
บ่ค่อยถือกันกับตาหน่อยเพราะว่าเป็นเซี่ยวกัน
มันเป็นเซียวกันมาแต่ไหน
เซี่ยวก็ต้องกัดเซี่ยว เวลาเซี่ยวเมาเราเฮ็ดจั่งใด
ตาตะขากันลูกกับว่าซอยอยู่ติ
อืม
นั่นนี่นั่งอยู่หลินของหลินเซย
เอาใครว่าได้
มา
อันนี้
รอยเลือด
คั่ว
หอม ขัวขัวเองเนาะหอม
อ้าว
เอาอันนี้มา นี่ป่ะ
เออนั่นล่ะข้างๆ
อืม
เผ็ดๆนะนิดนึง
ก้อยเดือกก้อยเดือกนี่มื้อนี้ อุ่นเข่ามากกับติ๊บใหญ่เลย
อุ่นมาแล้วเขาก็ได้
หนูเอาตับใส่อยู่บ่
ของนัว ปลา
ผงนัวน้ำปลาครับผม
ปลานี่ใส่หลายบ่ได้เด้เข้ม
อันนี้ซอยจุ
เข้มดีดีปลานี่
อันนี้ซอยจุจุใดจุกับแจ่วเพียพุ่นน่ะ
โอ้ใบประกอบยอดประกอบก่อนนั้น
เออแนวประกอบ
แต่ว่าเด็กกินข้าวหอมกันอันนั้นประกอบของเรา
กอกฝรั่ง
กอกเออกอกฝรั่งบ่
แม่น
ผมนึกว่าประกอบน้ำ
บ่ใบกอกฝรั่ง
ใบกอกที่เขากินกับลาบที่ถึง
อืม
คนไทยเนี่ยปะติ
อืมผักลง ปาดเลือดใส่ อื้อหือ
เอ๊เอ๊โอ๊ยขึ้นมาได้
ลวกให้น้องพิมพ์
หลาใส่น้ำปลาบ่
ใส่น้ำปลา ทำพิมพ์ใส่มาแล้วเด้
อ๋อหนูใส่นั่น
แดงจึงคืนพี่น้อง
ไม่จะถึงเขา
ใส่จานก็ได้ลูกมันจังอันนี้
รอยเดียด
รอยเลือดรอยเลือด
บ่ร้อยปานใด
พิมพ์ลวก
เลือดหน่อยว่าตัด
นัด
แขนน้องพิมพ์อ่ะ
อืม
อ่ะมึงลุงได้จุก่อน
ซอยจูพี่น้อง
อ๋อ
แต่ซอยจูแซ่บเด้
ติดมัน อืม
หวานบอพระท่านร้านถามหวานบอพระท่าน
เนื้อสด
กินของก็ปลากระป๋องเลยเธอ
เออมีปลากระป๋องกับลวกอยู่
อืม
เอาไข่ให้ลูกข่อยน้ำเนี่ยพ่อไข่ให้แม่
อืม
กินเขาอยู่หน้าน้ำกันพี่น้อง
มาแม่แบมตัว
มาลามา
ได้แล้ว
กินข้าว
โอเคพี่น้อง
เราแบม
เนาะ ก็เฮ็ดกับเขาวกับน้ำกินกับ
กินข้าวมื้อนี้
อยู่หน้า
ย่ามคำมากินทง
อืมอยู่หน้าอยู่หน้า นี่ลวกให้น้องพิมพ์แล้วเด้อ
ลวก
บ่ได้กินดิบเด้อพี่น้อง
ตากับยาย
หวานหน่อย
กินดิบบ่ได้
อืม เพราะว่าดอกไม้อยู่บ้าน
น้องไม้อยู่น้ำยายเมือง
อยู่น้ำยาย
เพิ่นยังกินเนื้อบ่ค่อย
โทรทัศน์
มันพ่อทัด
เป็นพอกัน
เพิ่นบ่มัก
กินเนี่ยบ่ได้
เพิ่นบ่มักกินแนวนี้นะ
แม่งอะนะ
มามามากินข้าว
บ่มักกินเนื้อกินไข่
มีปลากระป๋อง
น้ำหมู
ผักยังอีก
ว้าว
พี่เด็กบอกพริกอ้วน
พี่เดพี่
พี่แบบพริกแม่มาล่ะ
พริกเต็มถ้วยอยู่สิ
เขาอ่ะ
เก็บออกจากสวน
เอาให้เขา
จำปลากระป๋อง
หมองสิเฮ็ดครัว
เอาหน่อยพี่เนี้ยไปเออ
อ่ะโอเคครับผมไปก่อน
พี่ครับ
เนาะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันก่อน
อย่างนี้พ่อโอ้มาเด้อเขาก็แห้งฮ้อนๆ
เขาฮ้อนๆเด้เนี่ย หนึ่งบ้านใหม่ๆครับผม สวัสดีครับไปก่อน
โอ้ตรงนี้ดีกว่า